สุนัขเขาก็รักความสวย ถึงเป็นหมาแต่ก็รักความงาม เจ้านายก็คอยเฝ้าถาม เจ้าตูบตัวงามไปเสริมสวยกันไหม สุนัขของคุณพันธุ์ไหน เลี้ยงด้วยอะไรเราไม่ถาม แต่ถ้าพูดถึงความงาม ต้องรีบมาดู เรามีบิวตี้สี่ขา สี่ขาบิวตี้บิวตี้สี่ขา สี่ขาบิวตี้บิวตี้สี่ขา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Beauty สี่ขา โดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าสุนัขพันธุ์ชิสุเนี่ยค่ะ เป็นหนึ่งใน3สายพันธุ์ของสุนัขชั้นสูงในจักรพรรดิจีนเลยนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อค่ะว่าสุนัขพันธุ์ชิสุเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับสิงโต ซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนั่นเองค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์ชิสุอยู่ และดูติดตามในตอนที่ผ่านมานะคะ อาจจะเบื่อทรงมาตรฐานค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้รายการ Beauty สี่ขานะคะ จะนำเสนอการตัดแต่งขนสุนัขพันธุ์ชิสุในแบบแฟนซีค่ะ เพื่อให้มีความสวยงามแปลกตานะคะแต่จะสวยโดดเด่นขนาดไหนก็ต้องสอบถามจากวิทยากรของเราค่ะ จากสถาบันสอนตัดแต่งขนสุนัข Dog to Home อาจารย์อนุพันธ์ธราดลรัตนากรและพี่บอยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนที่ผ่านมาจ้ะเราตัดทรงมาตรฐานไปแล้วค่ะ
ครับ จะบอกว่าแฟนซีคราวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับแฟนซี ในพุดเดิ้ล ถ้าพุดเดิ้ลเนี่ยเป็นแฟนซีที่คิดทรงเองออกแบบจินตนาการเองแต่
ค่ะ ค่ะ
แฟนซีตัวนี้เราจะเปลี่ยนจากสุนัขพันธุ์ชิสุให้เป็นสุนัขพันธุ์ชเนาเซอร์
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าเราจะตัดให้มันเป็นหน้าตาเป็นพันธุ์เป็นชเนาเซอร์ โดยใช้ชิสุตัด
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นแฟนซีอีกแบบนะ คือทำเหมือน อีกพันหนึ่งเลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้คิดทรงใหม่นะครับ
อ๋อ เพราะว่ารูปร่างเขาใกล้เคียงกันค่ะขนคล้ายๆกัน
นั้นละ ไม่ใกล้เลยครับ เพียงแต่ว่า ญี่ปุ่นอีกนั่นแหละนะนิยมทำแฟนซี
อ๋อคิดค้นขึ้นมาแฟนซี
ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาแนวนี้มาสอนกันแล้วตอนนี้ได้รับความนิยมมากเอาชิสุ
ค่ะ
ขนยาวๆแบบนี้ฮะพอหน้าร้อนปุ๊บก็เอาไปทำเป็นตัวเหมือนชเนาเซอร์สั้นๆนะครับแต่ว่าจะให้อาจารย์บอยเริ่มทำเลยเพราะว่าต้องใช้เวลา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันต้องลงปัตเตอร์เลียน
เริ่มต้นอุปกรณ์ค่ะอาจารย์เราใช้ปัตเตอร์เลียน
เริ่มต้นจากปัตเตอร์เลียนเลยครับนะฮะอาจารย์ใช้เบอร์ 7F นะฮะ
ใบมีดเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์ 7F นะคะ
7F หรือ 7FC นะครับไถลงกลางหลังเลยครับไถแบบนี้เลยช้าๆนิดนึงนะฮะให้กล้องดูเลย
ค่ะเริ่มต้น ไถกลางหลังเลย
อาจารย์ดูนะฮะ
จะเห็นว่าขนของสุนัขพันธุ์ชิสุนะคะจะยาว อันนี้เราจะแต่งแบบแฟนซีนะคะ
เราจะเนรมิตจากสุนัขพันธุ์ชิสุให้กลายเป็นสุนัขพันธุ์ชเนาเซอร์
อ๋อจะทำยังไงก็ต้องติดตามชมนะคะว่าจะเหมือนหรือเปล่า
หน้าตาจะเป็นยังไงฮะ บางคนเลี้ยงชิสุอยู่ไม่รู้ฮะทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ทำได้ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าปล่อยขนให้ยาวเน้นดูแลขนนะคะ
ครับ เน้นดูแลคน
วันนี้เราจะมาแต่งแบบแฟนซีอย่างที่บอกว่าตามเทศกาลต่างๆเดี๋ยวนี้ก็นิยมนะคะ
ครับ เราไถข้างหลังแล้วปล่อยชายด้านข้างครับถ้าเป็น สไตล์ของชเนาเซอร์เนี่ยเห็นไหมฮะอาจารย์บอยจะไถตรงข้างหลังแล้วก็จะสไลด์ลงด้านข้างปล่อยชายด้านข้างให้ยาว
ค่ะ อ๋อ
เท่ครับทรงนี้เท่แต่น้องหมาจะขี้เกียจนิดนึง
ค่ะ
<laughs> ช่วยอาจารย์จับ
ก็จะเห็นว่ามือข้างหนึ่งนะคะเราจะจับที่ตัวของน้องหมาเพื่อควบคุมนะคะอีกด้านหนึ่งก็จะจับเครื่องมือ
ครับ อันนี้เราจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรฮะไม่กดปัตเตอร์เลียนจน แนบตัวจนเกินไปโดนด้านข้างเราจะสไลด์ยกปัตเตอร์เลียนนิดนึงแล้วก็กระดกแล้วสไลด์ออกด้านข้าง
ค่ะ เวลาที่เราใช้แบตเตอเลี่ยนเนี่ยค่ะอาจารย์เราต้องมีควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ความร้อนฮะ
อ๋อ
ทำไปนานๆปุ๊บต้องเปลี่ยนใบมีดถ้าต้องใช้เบอร์
ความร้อนที่ใบมีดนะคะ
ใช่ครับจะไปทำให้น้องหมาร้อนเพราะนั้นทำไปสักพักหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนใบมีดนะครับ ผม เห็นไหมฮะ
อาจารย์ปกติสุนัขพันธุ์ชิสุเนี่ยค่ะเราต้องอาบน้ำตัดแต่งขนบ่อยเท่าไหร่คะอาจารย์
ชิสุนี่ขนเขาหนานะ ต้องแปรงทุกวัน
แปรงทุกวัน
ไม่อย่างนั้นสังกะตังกินแน่นอนเลย
อ๋อใช
นะครับแปรงทุกวันอาบเนี่ยก็
่
เอาว่าเร็วร้ายสุดก็2 สัปดาห์
ก็เดือนละ 2ครั้ง
ต่อหนึ่งครั้ง เดือนละ2 ครั้ง
นะคะ
แต่ถ้าเรารักษาความสะอาดได้ดีมีสเปรย์ นะครับเราก็
ค่ะ
แค่เดือนละครั้งก็พอใช้สเปรย์แทน
ค่ะ
น้องหมาไม่ควรอาบน้ำบ่อย อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชม
อ๋อ ไม่เหมือนกับคนทั่วไปเนาะบางทีบอกเอ๊ะเราอาบน้ำทุกวันเลยแต่น้องหมาไม่ต้องนะคะ
บ่อยๆ ครับ ครับ ไม่ได้ครับ อาบบ่อยไม่ดีมันไม่ดีกับสุขภาพน้องหมา
ค่ะ
มันสะอาดแต่ว่าผิวเขาแห้ง
อ๋อใช่ สุนัขพันธุ์ชิสุค่ะอาจารย์จะป่วยเป็นโรคไหนบ่อยๆบ้างเอ่ย
โรคฮิตก็คือโรคตาครับ
โรคตาใช่เพราะตาเขาจะโปนออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับโรคต้องระวังมากถ้าใครเลี้ยงชิสุขนที่บริเวณใบหน้านะฮะมันยาวมันไปแยงตา
ค่ะ อ๋อ
บางทีเป็นต้อเป็นอะไรเงี้ยเยอะ
อ๋อใช่
จะสังเกตว่าคนเคยได้ยินว่าน้องชิสุกลัวฟ้าร้องจนตาทะลักออกมาตาหลุดออกมาเลยตกใจอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ตาหลุดออกมา ค่ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพเนาะ
ครับ
หลักๆเลยคือเราซื้อน้องหมามาต้องพาไปพบสัตวแพทย์ก่อนฉีดยาวัคซีนต่างๆนะคะ
หยอด ครับ เขามียาเฉพาะหยอดตาน้องชิสุโดยเฉพาะเลยนะ ฮะถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวนี้คุณหมอเขาว่าให้หยอด
ค่ะป้องกันไว้ก่อน
เพราะป้องกันไว้ก่อนล้างตาบ่อยๆหยอด เพราะว่าเนี่ยฮะดูขนที่หน้าเขายาวมากจนมองไม่เห็นดวงตาเลย
ค่ะ
ไอ้พวกนี้แหละมันไปแยง
ใช่
ดวงตา
ขนที่ยาวปกติเราปล่อยยาวไหมคะอาจารย์หรือเราจะตัดออกปกติตามปกติ
อ้าว ปกติถ้ามาตรฐานเนี่ยเขาปล่อยยาว
ปล่อยยาว
ถึงพื้นเลย
อ๋อ
ยิ่งยาวยิ่งไปประกวดนี่ยาวสลวยถึงพื้นเหมือนยอร์กเชียร์แล้วก็ผูกจุกตรงกลาง
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเลี้ยงตามบ้านมันไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีสายเลือดที่เรา ซื้อมามันไม่ค่อยแท้เท่าไหร่นะฮะ
อืม
ชิสุแท้ๆเดี๋ยวนี้ ค่อนข้างแพงเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ถ้าทั่วไปที่เลี้ยงกันก็ 4-5 พันบาทนะฮะหาซื้อได้แต่ถ้าจะให้สวยก็ต้องเป็นหมื่นๆครับใส่เลือดดี
อืม ค่ะ อันนี้เราไถขนที่บริเวณหลังนะคะ
ๆหลังนะฮะ
โดยใช้ปัตเตอร์เลียนนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะตัดเป็นทรงแฟนซีซึ่งจะต่างจากทรงมาตรฐานทั่วไปที่เห็น
แฟนซีชเนาเซอร์ด้วยคือตัดเลียนแบบพันธุ์ชเนาเซอร์ให้เหมือนพันธุ์ชเนาเซอร์
ค่ะ อืม
คือไถหลังแล้วก็ปล่อยชายด้านข้าง
ค่ะ
ซึ่งจะเท่ เหมาะแก่หน้าร้อนนะเหมาะแก่หน้าร้อน
อืม
แล้วชิสุตัวนี้เนี่ย
จะแตกต่าง
จะสังเกตว่าชิสุตัวนี้เขา
ค่ะ
ก็จะมีชายด้านข้างยาวพอสมควรซึ่งตัดเป็นทรงชเนาเซอร์ได้
อ๋อ ค่ะ กว่าขนจะยาวขนาดนี้ค่ะอาจารย์
โอ้ตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า2
นานไหมคะ
เดือนนะ
อืม
กว่าจะยาวขนาดนี้ผมว่ามี2
ค่ะ
เดือนครึ่งอ่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งขนยาวก็ต้องดูแลรักษาด้วยนะคะเพราะว่าสุนัขพันธุ์ชิสุขนจะพันกันง่ายอาจจะเป็นสังกะตัง
ครับ
แล้วก็จะไม่สวยแล้วก็เป็นแหล่งเก็บเชื้อโรคด้วย
ครับ เริ่มพอเห็นภาพละจาก
ค่ะ
น้องชิสุที่ตัวอวบๆจริงๆตัวอวบอ้วนใหญ่
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมาจากขนที่ฟูนะเหมือนเขาอ้วนมากแต่ว่า
อืมใช่
พอตัดแบบ smart smart แบบนี้แล้วก็ไปอีกแบบหนึ่ง
ก็จะเห็นช่วงตัวที่ชัดขึ้นนะคะ
ครับ เท่ฮะทรงเนี้ย ถ้าเป็นตัวผู้ก็สาวๆกรี๊ด
นี่ ก็สามารถตัดแต่งได้นะคะจากทรงมาตรฐานที่เราได้ชมกันเมื่อเทปที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งหรือว่าทรงอื่นๆที่เป็นทรงแฟนซีก็จะมีหลากหลายนะคะหรือการทำสีขนอาจารย์สุนัขพันธุ์ชิสุก็เหมาะด้วยเพราะว่าขนยาวนะคะ
ครับ ครับ สีขาวเนี่ยจะ ทำสีสวย
ใช่ ลองสังเกตสุนัขของคุณผู้ชมนะคะว่าสายพันธุ์อะไรลักษณะขนยังไงนะคะก็ลองดัดแปลงไปใช้ได้นะคะ
ได้ไหม เอาหน้าก่อนไหม
ต่อมาค่ะอาจารย์ขั้นตอนต่อมาคือ
เดี๋ยวช้าๆนิดนึงนะฮะตอนนี้ตัวเราถ่ายเสร็จแล้วนะฮะให้กล้องดูนิดนึง
ค่ะ
พอได้โครงแล้วจะสังเกตว่า หลังนะไถหลังปล่อยชายด้านข้าง
ค่ะ
นะเห็นในจอมอนิเตอร์เลยแบบโอ้สวยนะนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ
ค่ะ
เอาไปเราจะเริ่มทำตัวส่วนของท้ายทอยและใบหน้านะครับ
อืมก็ยังใช้แบตเตอรี่อยู่นะคะไถ
ปัตเตอร์เลียนอยู่ฮะเบอร์ 7F
ค่ะ
หรือ 7FC
อืม นี่มาเริ่มที่ท้ายทอย ตอนนี้เราเปลี่ยน
เบอร์ 10 ครับ เบอร์ 10จะเริ่มทำบริเวณใบหน้าก็ต้องใช้เบอร์
เป็นเบอร์ 10 นะคะ
10 แล้วล่ะ ชเนาเซอร์นี่เป็นพันธุ์ที่จะมีหนวด ทำให้มีหนวดเหมือนแพะเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ลงมา ค่ะ จะมาลองดูกันว่าชิสุตัดเลียนแบบชเนาเซอร์จะเป็นยังไงนะคะ เริ่มเห็นโครงที่บริเวณลำตัวขึ้นมา
ต้องมีการ mark ก่อนว่าส่วนไหนเราต้องการจะให้มันเป็นคิ้วเพราะ เดี๋ยวนะฮะตอนนี้กล้องดูที่หัวนะฮะ
ค่ะ หันไปหากล้องนิดนึง
ดูที่หัวนิดหนึ่งเห็นไหมฮะ เราจะดูไม่ออกฮะเพราะขนมันจะยาวไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องกันหน้ากันปากกันคิ้ว
ค่ะ อ๋อ
ให้เป็นรูปขึ้นมา จะสวยตรง
ค่ะ
บริเวณหน้าด้วยนะฮะ ดูนะฮะกล้อง
ใช้หวีแสกกลางนะคะแล้วก็ค่อยๆใช้ปัตเตอร์เลียนลง ต้องอาศัยความชำนาญนะอาจารย์
ใช่ไม่งั้นหนวดแหว่ง หนวดแหว่งแน่นอน
ค่ะ
มันสวยตรงหนวดนี่แหละ
อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านอาจารย์ลองค่อยๆเอากรรไกรเล็มได้ไหมคะ
ครับ ศูนย์
บริเวณหน้า
ต้องปัตตาเลี่ยนฮะถ้ากรรไกรเล็มมันก็จะเป็นขั้นบันไดไปไม่สวย
ต้องปัตเตอร์เลียน อ๋อ ค่ะ
ต้องปัตตาเลี่ยนเลยแล้วต้องเป็นเบอร์ 7F ด้วยโทษนะต้องเป็นเบอร์
ค่ะ
10 ด้วยตรงบริเวณนี้ นะฮะ เห็นไหมนี่เราจะกันในส่วนของกะโหลก
ค่ะ
นะฮะถ่ายตรงกะโหลก ให้โล่งนะฮะ
อันนี้ลงมาบริเวณหูนะคะ
หูนะฮะกล้องดูนะครับ กะโหลกปุ๊บไหลลงมาตรงบริเวณหูด้านข้างเอาออกหมดเลยนะฮะโดยใช้เบอร์ 10 นะฮะเอาออกหมดเลยไม่ว่าหูคุณจะขนยาวแค่ไหนเราออกหมดเลยออกเหลือแต่เนื้อมาเลย
ค่ะ เอาออกแล้วเหลือหูเล็กนิดเดียว
ฮะเวลาลงปัตเตอร์เลียนก็แนบใช้มือจับใบหูแล้วก็ ปัตเตอร์เลียน 7F ไถแนบใบหูไปเลยนะครับ
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าแนบแบบนี้แล้วมันจะสั้น จนโดนเนื้อหรือเปล่าไม่ใช่นะครับใบมีดมันจะบังคับความยาวของขนที่เหลือ
ค่ะ
นะคุณไถแนบไปเลยฮะยังไงก็มันก็ออก
อ๋อ ค่ะจะไม่เข้าเนื้อนะคะ
มันไม่เข้าเนื้อครับเพราะ 7F มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับมันก็ยังมีขนเหลืออยู่
ค่ะ จากเดิมที่เห็นหูใหญ่ๆเพราะว่าขนนะคะพอเราไถออกปุ๊บจะเห็นหูเหลือนิดเดียว
ขนเยอะ
ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ
มันเป็นมายากลฮะ ปิ้งออกมาปุ๊บขนหายไปอีกตัวหนึ่งนะ
เหมือนตอนอาบน้ำอาจารย์เห็นตัวฟูๆเจอน้ำปุ๊บเหลือตัวนิดเดียว
เหลือตัวนิดเดียวนะ ตัดแบบนี้เนี่ยเจ้าของหมามาเห็นใจหายนะครับเอ๊ะมันจะออกมาเป็นยังไงงงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าช่างเขาจะทราบนะว่ากันตรงไหนกันตรงไหน
ตกใจใช่ไหมคะ อย่างที่บอกว่าทรงแฟนซีช่างจะต้องมีรูปในหัวอยู่แล้วว่าอยากได้เป็นทรงไหน
มีจินตนาการ บวกกับความชำนาญด้วยครับอันนี้ต้องใช้ความชำนาญจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นนี่เบี้ยวแน่ๆนะครับ
จริงๆทรงแฟนซีสำหรับสุนัขพันธุ์ชิสุก็มีได้หลายทรงนะคะ หลายรูปแบบ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นนะคะอาจารย์ในแมกกาซีนต่างๆ
ครับ
ก็จะตัดเป็นทรงแฟนซีมากขึ้น
ฮะ
ค่ะ
แก้เบื่อไง ไม่อย่างนั้นก็แบบ ทำแต่ทรงเดิมๆ
ค่ะ
แต่ทรงนี้ยอดฮิตนะฮะ ฮิตมากๆในญี่ปุ่นแล้วก็ ฮิตในเมืองไทยมาหลายปีแล้วด้วยนะครับสำหรับคนที่รักน้องหมา
ใช่เพราะว่าเหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยด้วย ค่ะ เริ่มลงมาที่ด้านข้างนะคะ ยังใช้ปัตเตอร์เลียนกับใบมีดเบอร์เดิมนะคะ
นี่ก็ถือว่าให้ความร่วมมือใช้ได้ฮะ
ค่ะ
ขนาดปัตเตอร์เลียนมาใกล้หูขนาดนี้ก็ยังโอเคอยู่ไม่กระดุกกระดิกมาก
แต่ว่าน้องหมาที่อาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ อาจจะกลัวได้
นะครับใต้คอนะฮะข้างหูเอาออกหมดเลยนะฮะใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 7F เนี่ย
ค่ะ
ถ่ายออกให้หมดเลย เหลือไว้แต่หนวด นะครับเหลือไว้แต่หนวดใต้คออะไรก็จะเอาออกหมด
ค่ะ จากเดิมที่เห็นขนยาวๆบริเวณศีรษะนะคะ ตอนนี้ก็ไถออกบริเวณหัวด้านข้างนะคะ หู
ครับ
จนตอนนี้จะลงมาบริเวณด้านข้างใต้คอแล้วนะคะ ปกติแล้วเราพาชิสุไปที่ร้านตัดแต่งขนเนี่ยค่ะอาจารย์อาบน้ำตัดขนทรงปกติราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ครับ ก็เฉลี่ยก็ประมาณ400 450
400 บาท แล้วถ้าเราต้องการแบบแฟนซีที่ต่างไป
ก็มี500อ่ะอย่างสเนาเซอร์ส่วนใหญ่เขาจะจัดกันตรงประมาณ500
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าแบบทรงชิสุอาบน้ำธรรมดาเปิดเท้าเปิดก้นเปิดท้องเปิดใต้อุ้งเท้าผูกจุกก็จะอยู่ที่ประมาณ350
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับแต่ว่าถ้าเริ่มตัดเป็นอะไรที่มันยากขึ้นนะฮะอย่างแบบเนี้ยถือว่าเป็นทรงพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ500 บาท
ราคาก็จะสูงมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกร้านตัดได้นะครับ ทรงแฟนซีเนี่ยต้องเลือกร้านจริงๆต้องมั่นใจจริงๆว่าเขาตัดได้เพราะอะไรพอเขาลงปัตเตอร์เลียนไปแล้วเนี่ย
มันแก้ไขไม่ได้เอาคืนไม่ได้ด้วย
มันแก้ไขไม่ได้เอาแก้ไขไม่ได้นะครับ
จับขนมาต่อก็ไม่ได้นะคะ
ง่ายๆก็คือคุณไปร้านที่เขา ทำขอดูรูปที่เขาเคยตัด
ค่ะ
เขาจะมีฮะโปรไฟล์ของร้าน
ดูฝีมือก่อนว่าเป็นยังไง
มันเฉพาะทางไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับที่สถาบันของเราก็ได้ทุกแนวฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอาจารย์บอยนี่ก็ ถือว่า ระดับแนวหน้า นะครับ
ตอนนี้ลงมาที่บริเวณคอนะคะ
ต้องละเอียดเหมือนกันนะฮะจริงๆอยากให้กล้องตามแบบไม่คัดเลยเพราะ ยากตรงเนี้ยยากนะฮะอย่างที่
มันจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ครับที่ผ่านๆมา มันสามารถที่จะบอกเป็นจุดๆได้
ค่ะ
แต่ไอตัวชเนาเซอร์เนี่ยมันยากจริงๆนะครับมันเยอะมันมีส่วนของการลงปัตเตอร์เลียนส่วนของหน้า เวลาเราสอนที่สถาบัน Dog to Home หรือสอนในการเรียนการสอนเนี่ย
ค่ะ
ต้องตัดหลายครั้งมากเลยนะทรงนี้ถึงจะตัดได้
อ๋อ
นะครับ
หลักๆของทรงนี้ก็คือจะใช้ปัตเตอร์เลียนนะคะเป็นหลัก
ปัตเตอร์เลียนนะปัตเตอร์เลียนปัตเตอร์เลียน แต่กรรไกรก็มีฮะเดี๋ยวจะกรรไกรจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการที่จะขลิบแต่งหนวดคิ้ว
แต่งให้เนียนขึ้น
แต่งคิ้วแต่งหนวดอะไรฮะ
ค่ะ อย่างถ้าเราใช้ปัตเตอร์เลียนนานๆนะคะอย่างเช่นตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนใบมีดด้วย
ครับ
เพราะว่าเราใช้นานๆใบมีดก็จะร้อนยิ่งขึ้นนะคะ
ต้องคอยจับดูแต่ถ้ามันยังไม่ร้อนก็ไม่เป็นไร เนี่ยฮะขนของน้องเวลาตัดทรงนี้
ค่ะ
ขนที่ตัดออกมามันจะ เยอะมาก
เยอะมากจริงๆค่ะ
อย่าลืมปิดจมูกนะครับเนี่ยตอนที่เราตัดนี่ยังฟุ้งไปหมดเลยนะครับ
บางคนแพ้นะคะ
อย่าลืมปิดจมูก เริ่มแล้วเอายืนไหมครับ
จะค่อนข้างละเอียดนะคะในการถ่ายแบตเตอเลี่ยน เพราะว่าเราจะเปลี่ยนน้องหมาจากพันธุ์ชิสุเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเลย คุณผู้ชมคะตอนนี้สุนัขพันธุ์ชิสุของเรานะคะก็แปลงร่างแบบแฟนซีค่ะกลายเป็นสุนัขพันธุ์ชเนาเซอร์แล้วค่ะ
แต่หลายคนอาจจะงงนะหน้าตาเป็นยังไง
เป็นยังไง ค่ะ
อาจารย์มีรูปมาให้ดู ดูรูปชเนาเซอร์เนี่ยฮะ
ลองดูที่รูป ต้นแบบเป็นแบบนี้นะคะ
นี่คือพันธุ์ชเนาเซอร์เทอเรียนะครับที่ได้รับการตัดแต่งนะครับคือกี่ร้อยกี่พันตัวในโลกนี้
ค่ะ จะแต่งแบบนี้เป็นทรงมาตรฐาน
ต้องตัดแบบนี้ เป็นมาตรฐานเลยแต่เรามาตัดแฟนซีในชิสุอย่างที่อาจารย์บอยกำลังตัดอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะตัดให้หน้าตาละไม้คล้ายคลึงประมาณนั้นนะครับผมจะ
อ๋อ
ขออนุญาตยกให้ดูนะอาจารย์หวีนิดนึงก็ได้ จากชิสุตัวเดิม่ที่
นี ขนฟูๆยาวๆนะคะ
ฟูๆเห็นไหมฮะ
ตอนนี้ก็
นะฮะ เนี่ยมีหูมีอะไรแต่ด้วยโครงสร้างมันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะแหละครับแต่ว่าเราตัดเป็นแฟนซีให้ใกล้เคียงเห็นไหมฮะ
ค่ะ ใกล้เคียงใกล้เคียง
ขนก็ นี่ยังไม่เสร็จเห็นไหมฮะ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการตัดแฟนซีนะคะให้กับสุนัขพันธุ์ชิสุ
แต่ยังไม่เสร็จนะฮะเราจะเหลือในส่วนของคิ้วนะฮะอาจารย์ทำคิ้วนะหนวดนะ
ค่ะ
ละ
วันนี้ลองมาที่ศีรษะนะคะเราจะใช้เป็นกรรไกรแทนจากเดิมที่เราจะใช้เป็นปัตตาเลี่ยน
คิ้ว เอาละต่อไปเป็นคิ้วแล้วฮะจะทำให้ละไม้คล้ายคลึงกับชเนลเซอร์ยังไง
ค่ะ ปกติขนที่ใบหน้าก็จะยาวนะคะอาจารย์
ครับชิสุมันจะปกหน้าเต็มมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะตอนนี้เราจะเริ่มกันทำคิ้ว
ยาวปกลงมาเลย ค่ะ ใช้กรรไกรตรง
เวลาวิธีการตัดคิ้วนะฮะเราจะตัดให้เป็นรูปตัว V
ค่ะ
รูปตัว V แหลมมาตรงปลายจมูกนะฮะ V V V แบบโค้งๆไปปลายนิดๆนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะได้ตัวคิ้วขึ้นมา
ลองสังเกตนะคะวิธีการวางกรรไกรนะคะ
ยากครับอันนี้ยากค่อนข้างยาก ถ้าไม่ชำนาญแล้วมันจะไม่ตรงมันจะเบี้ยว ผิวได้ฝั่งได้หนึ่งข้างแล้วเอามาตัดอีกข้างนึงนะ
ได้วีมา1แขนนะคะเหลืออีก1แขน
เห็นไหมฮะดูการพลิกนิ้วพลิกกรรไกรนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราถอยออกไปกว้างนิดนึงจะเห็นวิธีการจับการวางกรรไกรนะฮะอาจารย์วางกรรไกร ดูการพลิกข้อมือนะฮะ ของอาจารย์นะฮะ เห็นไหมครับต้องพลิกข้อมือเพื่อที่จะตัดฝั่งหนึ่ง นะมันเป็นเทคนิคที่
ค่ะ
ลำบากเหมือนกันต้องฝืนนิดนึงนะฮะ
ต้องฝึกนะคะค่อยๆฝึกฝน
เราได้คิ้วละ บางคนเรียกกำบังลม นะฮะ หรือว่าจะเป็น <laughs> กันศาสตร์ <laughs> กันศาสตร์น้องหมาฝนตกไม่เปียกนะฮะแฟนซีแบบนี้ก็เป็นการเรียกว่าเป็นแฟนซีเลียนแบบ ทรงอื่น
ค่ะ
แฟนซีมีหลายแบบใช่ไหมคิดเอ่งแต่นี่เป็นการ
ใช
ทำโดยการเลียนแบบพันธุ์อื่นนะตัดพันธุ์ชิสุให้เป็นพันธุ์ชาเนลเซอร์
ค่ะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ
ก็กิ๊บเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะกิ๊บเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงที่จะคลิป อะไรต่างๆนะฮะ
ตอนนี้ลงมาบริเวณใต้ตานะคะ
ครับ คลิปหนวดคลิปอะไรที่มันเป็นส่วนเกินไม่เข้ารูปนะฮะออกไป
ค่ะ
รกนะฮะ ก็ไม่ถึงขนาดจะเอาออกนะคลิปเล็กน้อย
ตัดแต่งให้ได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ
ครับ
อย่างตัวนี้นี่จะนิ่งนะคะแต่บางตัวนี่จะสะบัดหนีหรือว่าจะซน
นิ่ง เท่าที่เราอัดรายการวันนี้ก็นิ่งทุกตัวเนาะ
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้เป็นเพราะว่าสุนัขเหล่านี้มาเป็นแบบที่สถาบัน Dog to Home บ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
อ๋อคุ้นเคยนะคะ
คุ้นเคยกับอาจารย์คุ้นเคยกับกรรไกรนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นน้องหมาของคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ระวังเลยเวลาตัดตรงตาเนี่ยมันจะ
ใช่ยิ่งกรรไกรใกล้ตานะคะ
ครับสะบัดปุ๊บเนี่ยเข้าบาดเจ็บได้
ก็ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ
พอคร่าวๆเดี๋ยวจะให้อาจารย์บอยช่วยทำตรงเท้าให้ดูนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งเนาะมันเวลาเราจำกัดส่วนของเท้ายังไม่ได้ทำเลยนะฮะชิสุ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใช้ตัดเท้ากลมฮะตัดเท้ากลม
อื ม
ตัดเท้ากลมแบบไหนฮะ เอาเขาเหมือนที่เคยสอนไปก็คือ
ค่ะ
ให้เขายืนนะ ไม่ขี้เกียจตัวนี้ขี้เกียจ
หันให้กล้องนิดนึงนะคะ ขาหน้าก็ได้นะคะ
เอาขาหน้าสาธิตสักขาหนึ่งก็พอเนาะ
จะเห็นว่าที่ข้างล่างที่ขายังไม่ได้ทำอะไรกับน้องหมาเลยนะคะ
ครับ
ก็ใช้กรรไกรใช้หวีก่อนแล้วก็ใช้กรรไกรปลายตรงนะคะ
ไก ตัดปลายเท้าให้มันมนฮะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
น้องหมาจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
วิธีเดิมเลยคือให้น้องหมายืนนะคะ
ไม่ยอมไม่ยอมแป๊บหนึ่งนะฮะ
ค่อยๆเล็มไปค่ะ
สุนัขบางตัวไม่ยอมให้ตัดเท้าแบบนี้เพราะว่าเคยโดนตัดแล้วไปโดนเนื้อเขาเขาก็จะรู้สึก แหยงๆกลัว
ค่ะ
ก็จะตัดยากนิดหนึ่งในบางตัวนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกันน่าจะเคยเจ็บเคยอะไรบริเวณเท้าแล้วเลยไม่กล้านะ
ค่ะ ก็หวีให้เรียบร้อยนะคะ
ครับอาจารย์สรุปเลยแล้วกันเนาะในระหว่างที่อาจารย์บอยทำไปนะครับ
ค่ะ
การตัดชเนาเซอร์นะครับการตัด รูปแบบชิสุให้เป็นชเนาเซอร์เป็นแฟนซีนะครับ
ค่ะ
ไม่มีในมาตรฐานเป็นสไตล์ของทางญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือไถหลังนะครับด้วยเบอร์ 7F
ค่ะ
ปล่อยชายด้านข้างอย่างที่เห็นนะครับเสร็จแล้ว ก็ไปใช้เบอร์ 10 ในการไถตรงกะโหลกศีรษะ
ค่ะ
ด้านข้างนะฮะ ด้านบนกะโหลกศีรษะรวมไปถึงใช้กรรไกรตรงหรือกรรไกรโค้งก็ได้ทำคิ้วให้เป็นรูปตัว V
ค่ะ
แล้วก็ทำตรงหน้าสุดท้ายก็มาตัดตรงปลายเท้าให้เป็นเท้ากลมแบบนี้ก็จะได้
ค่ะ
พันธุ์ชเนาเซอร์ที่เป็น
ต้นแบบ
วิญญาณ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นชิสุแต่มีวิญญาณของชเนาเซอร์
นะคะ
ก็เป็นอะไรที่กิ๊บเก๋อีกแบบหนึ่งครับ
สวยงามแปลกตาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์ชิสุอยู่นะคะอาจจะลองเปลี่ยนแปลงนะคะจากตัดทรงมาตรฐานเป็นประจำลองเปลี่ยนเป็นทรงแฟนซีบ้างนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันสอนตัดแต่งขนสุนัข Dog to Home และวิทยากรของเราค่ะอาจารย์อนุพันธ์ธราดลรัตนากรและอาจารย์บอยค่ะขอบคุณค่ะ ในครั้งหน้านะคะรายการ Beauty สี่ขาของเราจะนำเสนอวิธีการตัดแต่งขนของสุนัขพันธุ์ใดพลาดไม่ได้นะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่ต้องการติชมรายการสามารถติดต่อมาได้ที่รายการ Beauty สี่ขาเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบับเบิ้ลและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ